สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงหรั่งไปกับ Hello Phuket Service
ค่ะ
ค่ะ น้องณนะคะ
ค่ะ
น้องหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ น้องณก็มีประโยคอีกประโยคมานำเสนอพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพี่ๆต้องเจอกับสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ
Hello, I need taxi now. I'm Phuket Town. I want to go Patong Beach. How much is it? I have many people, about four people.
อ่ะเมื่อเจออย่างสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ จะต้องรวบรวมสตินะคะ และตอบกลับไปอย่างประโยคนี้ค่ะ
Sorry, speak loud slowly please.
แปลว่าอะไรคะ
ขอโทษนะคะ พูดช้าๆหน่อยได้ไหมคะ
อืมเป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่เจอสถานการณ์อย่างเมื่อกี้นะคะ เราจะต้องตอบกลับลูกค้ากลับไปว่า
Excuse me, speak slowly please. Could you repeat that again please?
แปลว่าอะไรคะพี่ไอซ์
ขอโทษนะคะ รบกวนพูดช้าๆหน่อยได้ไหมคะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะ กลับไปฝึกฝึกพูดฝึกทำกันนะคะ เป็นไงคะไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปวิดีโอดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย